สี่สูตร
สี่สูตร
ไม่ตรงกันงวดนี้
โอ้
สูตรล่างเน้นในคู่เดียวแปดเก้า
กราบสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับเมื่อนี้กลับมาตามต่อปู่เมืองคงกับ FC ครับ ปู่เมืองคงนะครับเนาะคืองวดที่แล้วเพิ่นเป็นหวยสูตรอ่าโค้งสุดท้ายแอดก็บ่ได้มาตามให้ FC ครับ FC ครับกับเพิ่นของเพิ่นกับเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับว่า FC ครับ กบ่หลายตัวเลยครับมันตัดแล้วมีแค่สามตัวเท่านั้นเขาเต็มเต็มๆเลยครับ FC ครับอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะกสิมาตามต่อปู่เพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ไปเข้าไปหาเพิ่นเฝ้าไปหลายบรรยามันยืดเปิดปุ่มใหม่ความมองทั้งหลายนะครับเนาะตามแอดเข้าไปครับ FC ครับ
ปู
อ่านมัสการครับ
จะเดินพรจ้ะ
งวดที่แล้วสองสี่เนาะโค้งสุดท้าย
สองสี่สี่สอง
อืม
ปูต้องกลับนำเด้อค่ะเลขปูให้กลับนำ
อืม อืม
ครับ มัน
อืม
มันไหลลง
อย่าเดินเดี๋ยวมาเดินลุ้นกันวันที่หนึ่ง
งวดที่สามสิบสี่ค่ะตอนนี้สิเป็นสา
ครับ งวดที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
มหาค่ะ
เออ
อืม
เอองวดที่สามเขียนไว้พร้อมอืม
เข้ามาแล้วสามสี่ อืม
งวดที่สามสิบห้านะครับชุดนี้
เออเออ
ค่ะ
เข้ามาแล้วสามสิบสี่งวด
เอา
เดินต่อมา
จะเดินต่อไหมนะฮะ
อืม ชุดสรุป ชุดสรุป
ชุดสรุป
จุดสรุปเลย
อืม สรุปหนึ่งกย
ครับผม
หกห้า
ไม่รอใคร
ไม่รอไข่สรุปเลย
อืม
อืม
แต่ก็มีตัวที่ดังแล้วนะ
โอ
ไม่รู้ดัง้มาจากไหน
อืม
ค่ะ
เห็นว่าชนกันหลายสำนักแล้วดังแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
ชนกันเยอะเนี่ย
อืม
ได้ยินข่าวไอ้
บ่เป็นหยังค่ะปู่อันช่วงนี้ก็ซื้อทันอยู่ค่ะลอตเตอรี่
อือฮึ อืมหาลอตเตอรี่ทันอยู่
ครับ
ลอตเตอรี่ก็เพิ่งออกมาขาย
อืม เห็นว่าดังแล้ว
มีดังแล้วนะครับคุณเนาะ
อืม
มีดังแล้ว
บ่คันปล่อยดังแล้ว
ครับ
ชุดสรุปมันมีห้าสูตรนะชุดนี้ห้าสูตร
มี
อืม
ห้าสูตรมันมาตัดเหลือแค่นี้แหละครับปู่
ห้าสูตรตัวนี้ชุดสูตรแรก สูตรอีกสองสูตร
ครับ
มีนี้สองสูตร มีสองสูตร สูตรแรกนี่มัน เด่น ชุดแรกหนึ่งแปดเลขดับ ดับห้า ดับหนึ่งวันนี้
เด่นแปด
เมื่อที่แล้วดับสามไม่อยู่
ดับสามไม่อยู่นะ
มาเลย
มาเต็มเต็ม
ดับ
อืม
ดับหนึ่งเหรอคะ
ดับหนึ่งเน้นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ห้าสูตรชนกันตัวนี้
อืม
ทางแรกให้เน้นตัวเดียว กันไว้สี่แปดสี่เก้า
ครับ
กันไว้สูตรสูตรแรก
ครับ
สูตรแรกนะครับผม
อืม สี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้า
เน้น กันไว้ อืม
นี่คือเด่นในสูตร
อ่าเน้นในสูตร
สี่แปดกับสี่เก้า
อืม
อันนี้คือสูตรแรกใช่ไหมครับปู่
อืมสองสูตร
อืม
สองสูตร
สองสูตร
อันนี้อีกสองสูตร
โอ้
นี่นะตัวนี้และตัวดัง
อืม
นี่ตัวดังสุดๆ
นั่นแหละครับ
อืม
ผมก็คิดในใจแล้วเจ็ดสองเนี่ย
อืมบางหันก็ไปเห็นอยู่อันใบไม้น่ะเจ็ดสอง
เออ
เออ
เออโอ้ยมันดังมาจากใบไม้เห็นบ่ใบบอน
วัดพระธุดงค์
ดังมาจากไหนครับ
ดังมาจากใบบอน
ไปเห็นอยู่ใบบัวอันวัดพระธุดงค์นะคะ
เออใบบอน เออ
อืม
เจ็ดสองว่าพอไหวมาพอเป็นนะ
อ่า อืม
ถ้าเอานี่
อืม อันนี้ชุดที่สอง
ชุดที่สองนะครับผม
มีสองชุด
ห้าสูตรสองชุด ชุดนี้เด่น เด่นหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดวันนี้มันจะ มันเป็นหลักสิบ เมื่อที่แล้วมันเจ็ดกับแปด ตัวนี้มันจะเป็นหลักสิบ เป็นหลักสิบปน มีสองชุดปน
ครับ
อืม
อืม
แต่เน้นฮะ
เด่น
เด่นหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
อ่า
บน
ชุดสูตรหนึ่งมันจะเด่นแปดถ้านี้ชุดนี้ก็จับชุดนี้ใส่กันได้เนี่ย
นะครับ ครับ
จับแปดกับหกใส่กันได้
หกแปด
อืม
หกแปดเจ็ดแปดอย่างนี้ได้ไหมครับปู่
อืม ได้
โอ้ครับ
ถ้ามันนี้จากนี้
ดับห้ากับหนึ่งเด่นแปด
เพราะชุดนี้เมื่อ เมื่อที่แล้วมันเด่นสามเด่นสามมันชนเลขดับเลยไม่เอาลง
ครับผม
ค่ะ มาเต็มเต็ม
มาเต็มๆนะครับปู่
อืม เด่นกันไว้ นี่ตัวนี้
สี่สี่เก้าครับปู่
หกกับเจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
หกกับเจ็ด อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้แค่นี้แหละ
ครับ อืมมีสองสูตรนะครับ บนนะครับผม
สี่สูตร
สี่สูตร
ไม่ตรงกันงวดนี้
โอ้
งวดนี้เลขไม่ตรงกัน
อ๋อนี่นี่ที่ที่เขียนอยู่นี่คือสี่สูตรนะครับผม
สี่สูตร
โอ
โอ้
ครับ
้สี่สูตรมีแค่นี้
เออตัดออกหมดแล้ว
ครับ
โอ้มีบน
มันตรงกันสี่เก้าไง
ครับ
สี่เก้า
มันตรงกันตัวเดียวเนี่ย ตรงกัน
โอ
เออ
สี่เก้า
้ครับผม
ตรงกันในสูตรมีสองสูตรนะคะ
มีตรงกันสี่เก้า
ตรงกันคือ
เออ
มักชุดใดก็เลือก
สี่เก้า
อืม
เบิ่ง
ตรงกันเนี่ย
ค่ะตรงกันคือสี่เก้า
ตรงกันสี่เก้าเนาะตัวไหนก็หาลอตเตอรี่ไว้
จะเป็นบนหรือล่างค่ะปู
บน
ชุดนี้บนชุดนี้
บน
บน
นี่สุดนี่ชุด
อ่าผู้ใดมักล่างก็ซื้อล่างก็ได้เนาะ
ชุด สรุปล่าง
อันนี้สรุปล่างนะครับ วันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม
อืม
ค่ะ
ล่างนี่ก็มีหกแปดหกเก้าหกศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เด่นแปดดับ
ครับ
เจ็ด
เจ็ด
กับหกชุดล่างนี่ตัดหมดนะหลักเจ็ด
ครับปูตัดให้พร้อมเลยนะฮะ
ตัดเดี๋ยวเน้นตัวนี้
แปดเก้า
ล่าง
อืมชุดล่างเน้นในคู่เดียวแปดเก้า
แปดเก้านะครับผม
โอ้แปดเก้าคู่เดียว
อืม
อืม
นี่มันบนมันสี่สูตรล่างสูตรหนึ่ง
ก็
ครับ
ล่างสูตรหนึ่งสูตรห้า
คือล่างล่างนี่ตัดออกหมดเหลือแต่แปดแปดแปดเก้าก็แปดศูนย์บ่ค่ะ
อืม
โอ้ส้มมันตัดเบิดเลยบ่ปู
ตัดออกเบิดตัดทิม
ตัดตัดครับ
ดับเจ็ดกับหกจะดับอยู่บ่จะดับตัวจะดับเจ็ดนี่แน่นอน
ดับ ครับ
โอ
ดับเจ็ดนี่ยังบ่ลดแต่ตัวนี้ลดแน่เนี่ยหกอ่ะ
้
หกหลุดแน่นอนนะครับปู่
มีโอกาสมาได้ แต่ว่าของฉลากเขาไม่ต้องดับ แต่ว่าเจ็ด
เออ
ชุดชุดเจ็ดนี่ยังบ่ลด
โอ
นักเถอะยังดับสนิทอยู่ชุดหลักเจ็ดนะ
้ครับผม แต่หกมีสิทธิ์มาได้
มีสิทธิ์มาได้
นะฮะ ครับ
แต่หลักเจ็ดนี่ดับสนิท
อืม
มี
หลักหก
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อืม
แล้วก็แปดเก้า
อืม
โอ้เลขได้หลายเหลืออยู่แค่หนึ่งสองสาม
อืม
สี่สี่หาง
ชุดบนชุดบนกับชุดล่างนะครับ
อ่าชุดบนกับชุดล่างเนี่ย
ครับผม
อืม
ปู่สายตัด
แต่ FC จะขึ้นบนลงล่างได้หมด
อืม
อืมเขาเรียกว่าปูสายตัด
ปู่สายตัดโอ
ปู่สายตัดอืมเพิ่นตัดออกหม้ดเหลือหน่อยๆค่ะจากเลข
ตัดออกปั๊บเหลือหน่อยๆหนึ่ง
อืม
หลาย
เลขได้หลายครับ
อืม
ครับผม
ถ้าชอบเลขสามตัวบน
สามตัวบน
เออสามตัวบนอีก
มีสามตัวบนอีกนะครับ
เออบาทนี่
ถ้าสามตัวบน ถ้าสามตัวบน
สี่เอ้ย
หาลอตเตอรี่ไว้
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
เก้า
หกเจ็ดสองเก้า
สี่เก้า
สามตัว
เก้าสี่
อืม
อืม
หกเก้าสี่
ถ้าชอบสามตัว
สามตัวบน
ครับ
เอาอยู่รถพอไหวเบิด
หกเจ็ด
อืม
ขอขอขอมุนหน่อยนะครับปู
สอง
อืม อืม
ครับผมเอาไว้
อืม
ฮะ
ผมเอาไว้ใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไร
หกเจ็ดสองเก้า
ผลสรุปมีแค่นี้แหละ
ครับ
สี่เก้าบ่ค่ะ
อืมอันนี้คือสรุปนะครับเนาะ
อืมสรุปแล้ว
แม่นบ่ค่ะเก้าสี่เก้าเนาะ
อืม
เก้าสี่เก้าหกสี่เก้า
สรุปกันแล้วนะครับเนาะ
หกเก้าสี่บ่ค่ะเนี่ย
สรุปแล้ว ถ้าชอบก็หาลอตเตอรี่ ไม่ชอบก็ผ่าน
โอ้ครับ FC เลขไปหลายตัดออกแล้ว เหลืออยู่แค่
ไม่กี่ตัวนะครับเนาะ
สี่หาง
อืม
สี่เก้ามันมาสองตัวตัดออก
ครับ
อืม
อ่าคู่หนึ่งก็เหลือสี่แปด
อืม
สี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ด
อืม
เอาไว้แต่ว่าอะไรเลยว่าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อืม
มีแค่นั้นครับ
เก้าหก
แล้วก็มีแปดเก้า
เก้าหกก็
นะเก้าหกอยู่ไหน
นี่ไงเก้าหกปู่เน้นให้อยู่ นี่ครับเนี่ย
กันกันตัวกัน
ตัวกัน
ตัวกัน
เก้าหก แต่สี่เก้านี่คือตรงกันนะครับปู่
ตรงกันสี่สูตรตรงกันตรงกันสองสูตร
ครับ
โอ้เก้าหกเก้าหกมีอีกดิ
อืม ครับ ส่วนล่างนี่คือเน้นแปดเก้านะครับสำหรับปู่
เอาก็ โอ้ เก้าหกเอาสอดเข้าไปนี่ครับ
เน้นให้นะฮะ
ตรงกันว่า
FC ครับ
ส่วนเลขสามตัวก็มีหกเจ็ด
เอา
มีแต่เก้าหก
สองเก้าสี่เก้าหกเก้าสี่นะครับเนาะ
อืม
อืม
ครับลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
อืม
อ้าว
ผม
อืม
เกือบลืมครับเก้าหกกันไว้ที่ซื้อครับ FC ครับเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
อันนี้เป็นไปได้หมด
ครับ
ทั้งรถทั้งเขา
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะจาก
อืม
ครับ จากหลาย ๆ ตัวปู่ตัดให้เหลือไม่กี่ตัวนะครับ
เออจากเต็มหน้ากระดาษครับเหลือน้อยเดียวครับ FC
อืม
ครับหรือว่าใครใครจะชอบสูตรเต็มก็ลองพิจารณาดูได้นะครับเนาะ
ครับแต่ว่า ใช่ใช่ใช่แต่แต่จะไม่เอากับปู่ก็ได้นะครับ
อืม
ครับผม
อืม แต่แต่ว่าสามตัวนี่มีหกเจ็ดสองเก้าสี่เก้าหกเก้าสี่คือตัวเดียวกันครับ FC ครับ
อืม
อ่าสุดแล้วก็คิดว่าเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะ
อืม
อืมอ่า
พิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ทันอยู่
ครับผม อืม
อือฮึ
ครับ
ปูตัดออกเลขล่างนี่หกแปดเจ็ดแปด
อ่า นี่ก็คือสูตรของปู่เมืองคงครับ FC ครับ อ่า เลขหลายๆแอดก็ที่ว่า โอ้คือสิหลายให้เนอเลขว่าซั่นว่า บัตรตัดออกแล้วครับ เป็นสูตรออกตัดออกมาแล้วครับ มีอยู่ที่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าแล้วก็เก้าหกแล้วก็เก้าแล้วก็แปดเก้าครับ FC ครับ ส่วนสามตัวมีหกเจ็ดสองหกเจ็ดสองเก้าสี่เก้านะครับว่าหกเก้าสี่ครับ FC ครับจะมาตรงอยู่กับทะเบียนแอดอีกเด้อครับเด้อ FC ครับนะครับนะสี่เก้าเก้าสี่สี่แปดแปดสี่อยู่กับทะเบียนแอดอีกครับ FC ครับงวดที่แล้วทะเบียนแอดก็คืออ่าห้าแปดสี่นะครับเนาะลดลงแต้มหนึ่งก็เหลือเป็นห้าแปดสามงวดก้อนนี่ก็อ่า เก้าห้าแปดบ่ครับเก้าแปดหายังไงนี่ครับ FC ครับจำบ่ได้นะครับเนาะอืมก็เข้าสามตัวเต็มๆอ่ะงวดนี้ก็มาอีกครับ FC เก้าซี่กะของแอดดูทะเบียนรถแอดมาสองงวด งวดนี้งวดที่สามนะครับด้วย FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแค่นั้นครับ FC ครับงวดนี้เป็นงวดที่35งวด34งวดที่แล้วนะครับเนาะเข้าเต็มๆครับ FC ครับอ่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะอ่าเอาให้ FC วิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะอ่าก็วิเคราะห์ดีๆ แล้วก็ก่อนสิลงทุนกับ FC ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ